สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับพาทุกท่านมาที่โรงอาหารกลางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับน้องนักศึกษานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยนะครับสัมภาษณ์สักเล็กน้อยอ่ะเชิญจ้า อ่ะเดี๋ยวขอขยับด้านนี้หน่อยครับขยับด้านนี้หน่อยนะ โอ้มากันเยอะเลยนะครับ อ่าครับผม นี่คือครอบครัวใหญ่เลยนะครับ อ่าสวัสดีทุกคนคร
สัวัสดีค่ะ
บสวัสดี ครับ อ่า วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับที่นี่ม.อุบลนะครับเดี๋ยวน้องอ่า ชื่ออะไรนะครับแล้วก็ อ่าเรียนคณะอะไรครับ
ชื่อนางสาวปานตะวันพลเสนาค่ะ เรียนอยู่คณะแพทยศาสตร์ค่ะ
หลักสูตรแพทยศาสตร์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยชื่อเล่นน้องอะไรครับ
ชื่อแก้มค่ะ
น้องแก้มวันนี้หนูมาทำอะไร ที่นี่ครับ
วันนี้มาทำหนังสือสัญญาค่ะ แล้วก็มาซื้อชุดนักศึกษาด้วยค่ะ
อ๋อมาทำหมายถึงทำสัญญานักศึกษาแพทย์
ค่ะนั้น ค่ะ สัญญาเป็นนิสิตแพทย์ค่ะ
ครับผมแล้วก็แวะมาซื้อชุด
ใช่ค่ะ
ซื้อเป็นที่เรียบร้อยยัง
ซื้อแล้วค่ะ
อ่าสุดยอดมากแล้วก็วันนี้มีใครมาบ้างเยอะเลย
<chuckles> วันนี้มีคุณลุง คุณป้า คุณยาย แล้วก็คุณแม่คุณพ่อค่ะ
โอ้ครับผมก็ถือว่ามาเที่ยวม.อุบลด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับภูมิลำเนาเราอยู่ที่ไหนครับมัธยมจากไหน
เอ่อจบจากกันทรลักษ์วิทยานะคะ อยู่ศรีสะเกษค่ะ
โรงเรียนประจำอำเภอ
ค่ะ <chuckles>
เอ อแล้วรุ่นของหนูมาเรียนที่ม.อุบลเยอะไหม
เอ่อตอนนี้มีกันอยู่สามคนนะคะที่คณะแพทย์ค่ะ
ก็คือหลักสูตรแพทยศาสตร์เลย
ใช่ค่ะหลักสูตรแพทยศาสตร์ค่ะ
แล้วก็ถ้าถ้าพูดถึงน้องแก้มนี้เลือกเรียนที่ม.อุบลหลักสูตรนี้โดยตรงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูสมัครมาที่นี่ที่เดียวเลยค่ะแล้วก็เป็นคณะเดียวด้วยค่ะที่สมัคร
อืมวางเป้าหมายยังไงอะครับ
ก็หนูก็พยายามอ่านหนังสือมาตลอดค่ะแล้วก็มั่นใจว่าคะแนนเราถึงคณะนี้นะแล้วก็ยื่นมาเข้าเลยค่ะแล้วก็ติดด้วยค่ะในรอบที่สองค่ะ
หนูก็ตั้งใจอยากจะเรียนเรียนแพทย์เลยโดยตรงเลยใช่ไหม
หนูอยากเรียนแพทย์อย่างเดียวเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
ทำไมแก้มถึงอยากเรียนที่นี่อะครับ
เพราะว่ามหาลัยอุบลราชธานีนะคะเป็นมหาลัยที่มีคุณภาพมากค่ะแล้วก็ท่านอาจารย์ทุกคนเป็นมิตรแล้วก็อัธยาศัยดีแล้วก็มีคุณภาพมากๆเลยค่ะก็เลยเลือกที่จะเรียนมหาลัยวิทยุ ค่ะอบอุ่นค่ะ
ครับ อ่าแล้วก็วันนี้ก็มาทำสัญญาเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ได้แหล่งฝึกที่ไหนเขาเรียกว่าอะไรนะศูนย์แพทยศาสตร์ที่ไหน
เออได้ ได้ศรีสะเกษค่ะ
อ้าวก็บ้าน บ้านแก้มพอดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าฮะไม่มีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเรียนด้วยใจรักนะ
ค่ะใช่
ที่สำคัญผู้ที่มาร่วมยินดีวันนี้มีหลายๆคนนะครับแล้วก็น้องแก้มก็ สวมชุดนักศึกษาเป็นที่เรียบร้อยสวยงาม่มากภูมิใจไหม
ใช ค่ะ ภูมิใจมากๆเลยค่ะ
อืมเดี๋ยวนอกจากน้องแก้มภูมิใจแล้ว คนที่อยู่ด้านข้างนี่รู้สึกคุณป้าใช่ไหมคุณป้านี่ยิ้มตลอดเลย
คุณป้าค่ะคุณป้า <chuckles>
คุณป้า
ฝันฝันเป็นจริง
พูดหน่อยรู้สึกไงบ้างกับหลานสาววันนี้
โอ๊ย เกินคำบรรยายอะค่ะ อ่ารู้
อืม
รู้ว่าเขาจะต้อง เกินคำบรรยาย
เอ่อคุณ
ดีใจกับเขาที่เขาจะได้ทำความฝันของเขาให้เป็นจริงก็ที่นี่ก็เป็นเป็นที่สร้างฝันของเขา แล้วก็ขอบคุณมหาลัยอุบลราชธานีที่ให้โอกาส
อืม
กับน้องแก้มแล้วก็ทั้งครอบครัวเลย
เดี๋ยวขออนุญาตทางคุณแม่หน่อยนะครับ คุณแม่ครับ ไหนไหนคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรนะครับ
ดวงเดือนค่ะ
คุณแม่เป็นไงมาเห็นความสำเร็จของลูกในวันนี้
ก็ดีใจกับเขาค่ะ
นะครับ
ดีใจกับเขาที่เขาตั้งใจที่จะทำแบบนั้น แล้วก็ ต่อไปเขาจะได้ เอ่อ ช่วยเหลือคนอื่นน่ะค่ะ คือความตั้งใจคุณแม่แบบนั้น
อืม
เขาได้สร้างประโยชน์จาก
ครับ
จาก เอ่อ ร่างกายของเขา แล้วก็ไปสู่คนอื่น
ครับ
คุณแม่ภูมิใจ ภูมิใจมาก
คุณแม่มีส่วนไหมในการที่ให้ลูกตัดสินใจหรือว่าเขาเลือกเองในการเรียน
เอ่อ คุณแม่บอกตลอดว่า ให้เขารักอะไร คุณแม่ก็ให้เขาเรียนอันนั้น ไม่เคยบังคับลูกค่ะ
อืม
ไม่เคย แล้วก็
ครับ
เอ่อ ไม่เคยให้เรียนพิเศษ แต่เขาตั้งใจด้วยตัวของเขาเองค่ะเขาชอบ
อืม อ่ะ ยังไงก็วันนี้ก็เป็นมาเป็นกำลังใจให้กับ
ค่ะ ขอบ อือฮึ
ลูกสาวนะครับ
ใช่
อ่า
ค่ะ
คนที่ดูแลเป็นห่วงนะครับ มาอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ไหนครับ มี
คุณยาย
คุณยายใช่ไหม
คุณยาย
ดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ คุณยายนี้เป็นยังไงวันนี้กับหลานสาวครับ
ดีใจค่ะ ดีใจมาก
อ่า ครับ
และภูมิใจกับเขามากค่ะ
เห็นหลานมาตั้งแต่เกิดเลยไหมครับ คุณยาย
ค่ะ
อ่า
เขาเกิดแปดเดือนค่ะ ตอนเขาเกิด
ตั้งแต่แปดเดือนเลย เลี้ยงดูหลานคนนี้ตลอด
ต้องต้องกินข้าวกับอะไรนะแม่สลิงใช่ไหม
ค่ะ
เขาคลอดก่อนกำหนด
เออ
เออ
แปด เดือน
<laughs> ยังอยู่ในเตาอบ
เป็นยังไง
<laughs> ต้องเตาอบเป็นเดือนเลย <laughs> คนนี้
หลานสาวคนนี้เป็นยังไง คุณยายเลี้ยงตั้งแต่เล็กจนโตถึงวันนี้ครับ
จ้ะเขาก็นิสัยดีค่ะ
ก็เคียงข้างกันมากับแม่เขาละค่ะ
นิสัยดี
อืม โอ้โห แล้วมาเห็นชุดหลานสาวแต่งเครื่องแบบนักศึกษา
โอ้ภูมิใจภูมิใจมากเลยค่ะ
โอ้โห
<chuckles> ความฝันจ้ะ
ภูมิใจมากเลยใช่ไหม เออ รู้สึกน้ำตาซึมหรือว่า หรือว่าร้อน
ดีใจ
โอ้ดีใจไม่ใช่อากาศร้อนนะ
<laughs> ไม่
โอ้โหน้ำตาคุณยายนะครับ ถึงความ
มันกลั้นไม่อยู่ค่ะ
น่าจะเรียนประมาณหกปีนะ ก็จะถึงใน
จ้ะ
อ่า สำเร็จเป็นบัณฑิตนะครับ
จ้ะ
อ่า คุณยายก็จะมาร่วมยินดีกับหลานสาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จ้ะ จ้ะ
อ่า เดี๋ยวพูดถึงหน่อยนะครับ คุณลุง
คุณลุงจิม
ไหนคุณลุง
คุณลุงจิมค่ะ
คุณลุงอยากให้คุณลุงได้พูดถึงหน่อยว่า เออ มาเห็นบริบทม.อุบลแล้วเป็นยังไงครับ
Oh my yeah he, he want to ask ask you about how you feel about the อุบลราชธานี University. This first time for you to come here, right?
Yes,
ครั้ง แรก
it's a very beautiful campus, and I'm very impressed.
อ่า
Uh,
สวยงามมาก เป็นมหาลัยที่สวยงาม
อืม
อ่าแล้วก็เขาประทับใจมาก ๆ เลย ครั้งแรกอ่า
They have a lot of good facilities for the students, and
yeah แล้วก็ มี
I mean, it's
สิ่งดี
looks like a great campus to
ๆอ๋อ
study at.
เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลย แล้วก็ชอบบรรยากาศอ่าฮะ
แล้วความสำเร็จในเบื้องต้นของหลานสาว
เออ how you feel about your your
Oh, very proud.
kid? <laughs> Very proud.
Yes, She's uh, turned out to be a beautiful person
อ่า
and a great student, and
อ่า
รู้สึกภาคภูมิใจภาค
I
ภูมิใจมาก
can't say enough good about her.
ครับ
ก็เห็นความพยายามของเขาก็ก็ก็ดีใจ
ครับผม อ่ะก็ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจนะ ครับ แล้วก็มา
Yeah, so thank you very much.
You're welcome.
อ่า ขอคุยกับอ่าน้องนักศึกษาหน่อยอ่
อ่าฮะ
สวัสดีค่ะ
ามาถึงช่วงนี้นะครับ เป็นบรรยากาศของความยินดีนะครับ รู้สึกว่าคุณยายนี่ก็ดูแลฟูมฟักหลานสาวคนนี้มากทีเดียวนะครับ ช่วงท้ายนะครับ ความภาคภูมิใจที่เป็นนักศึกษาม.อุบลในวันนี้
รู้สึกภูมิใจมากๆเลยค่ะที่ได้เข้ามาเรียนที่นี่ค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณ <chuckles> ผู้สนับสนุนทุกคน แล้วก็ขอบคุณครูอาจารย์ด้วยค่ะ ที่ทำให้หนูเข้ามาในคณะที่หนูฝันไว้ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
ก็คือที่โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา
ใช่ค่ะที่โรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาค่ะ
ผู้สนับสนุนมีใครบ้าง
ก็มีโอ้มี
หนึ่ง นี่เหรอ
คณะท่านผู้บริค่ะมีที่บ้านทุกคน
โอ้
แล้วก็คณะท่านผู้บริหารคณะครูทุกคนเลยเลยค่ะ แล้วก็
ครับ เช่นเดียวกันนะ ขอบคุณหนูนะครับอ่าน้องที่เป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจของครอบครัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะก้าวไปสู่ความสำเร็จนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนและการทำงานและมีความสุขในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ เดี๋ยวจะมายินดีอีกครั้งหนึ่งในแต่ละช่วงนะ ช่วงของการรับเสื้อกาว ช่วงของอ่าสำเร็จการศึกษานะครับอ่ะขอบคุณทุกคนนะคร
ขอบคุณค่ะ
ับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ที่นี่มอบนลาไปก่อนนะครับ ทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ